อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เมื่อวานใช่ไหม
ค่ะ
บอร์ดของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ทอทที่หลายคนเขาอยากทำงานที่นี่มากเพราะว่าผูกขาดดูแลสนามบินที่ผ่านมาโหต้องบอกเลย ร่ำรวยมากนะคะในการสร้างรายได้เม็ดเงินจากการท่องเที่ยว
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือย่อๆ
หุ้น AOT
AOT หรือย่อๆทท
ทอท
ด้วยความเคารพททนะ คือการ บริหารจัดการททไม่ต้องใช้ฝีมือมากหรอก
เจ้าเดียว Monopoly
อย่าโกรธนะอย่าโกรธนะอย่าโกรธนะ
Monopoly ใช่ไหมอืม
ก็บริษัททอทไม่ต้องใช้ฝีมือมากหรอกเพราะว่าผูกขาดสนามบินน่ะ
อืม
ผูกขาดสนามบินดอนเมืองผูกขาดสนามบินสุวรรณภูมิ
หกแห่งหกแห่ง
ผูกขาดสนามบินหาดใหญ่เชียงใหม่
ค่ะเชียงรายแม่ฟ้าหลวงภูเก็ต
ภูเก็ต อะไรดังนี้เป็นต้น
อืม
ถ้าทำแล้วไม่มีกำไรเหลือๆผมว่า
แต่เขาก็ต้องใช้ skill ด้วยแหละในการสร้างเม็ดเงินเพิ่มขึ้นมืออาชีพเข้ามาช่วย
โอเคก็เข้าใจก็เข้าใจ ก็เข้าใจก็เข้าใจ
ต้องมีสิ
ก็เข้าใจก็เข้าใจ
มีบ้างมีบ้างใหญ่โตขนาดนี้อืม
ก็เข้าใจ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่กำไรมหาศาลและในความมหาศาลโบนัสจึงอู้ฟู่สุดๆใครจึงอยากทำงานด้วย
ค่ะ
ในช่วงก่อนหน้านี้เขาเคยจ่ายโบนัสกันทำสถิติสูงสุดเท่าไหร่
7.5
7 เดือนครึ่ง
ค่ะ7.5เคยรับไหมโบนัสขนาดเนี้ยคุณดนัย
7 เดือนครึ่ง
เออเคยเห็นไหมโบนัสที่คูณออกมาเป็น7.5ขนาดเนี้ย
7 เดือนครึ่ง
อืม ปีที่แล้ว
และฐานเงินเดือนโครงสร้างเงินเดือนของทท.ก็ไม่ได้ต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะ
อืม ใช่
ที่บ่นๆว่าก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีเทียบกับอะไรล่ะ
<laughs> ก็เทียบกันเองไงก็เลยดูไม่ค่อยดีไงหรือไปเทียบกับหน่วยไหนแต่ไม่ได้
ไปเทียบกับอะไรล่ะ
เทียบกับที่ด้อยกว่า
คนทท.บ่นๆบอกว่าฐานเงินเดือนไม่ดีเลยไม่ดีเลยประธานโทษคุณไปเทียบกับใคร
อืม
ไปเทียบกับใคร
อืม
บริษัท AOT เนี่ยบริษัททท.นี่แหละ
ค่ะ อืม
ที่บ่นว่าเงินเดือนน้อยๆเนี่ยคุณเทียบกับใคร
ค่ะ อืมกำลังจะบอกอะไรคะ
ไม่ได้บอกอะไรนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าเมื่อวานบอร์ดของ AOT ลงมติฟันฉับเลยงดจ่ายโบนัส
มีมติ ไม่จ่ายโบนัสพนักงานเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ารายได้ปีนี้ของทอทหายไป 50% ตั้งแต่กุมภาเริ่มมีการล็อกดาวน์ปิดเมืองจนถึงขณะนี้มันก็ยังไม่ได้เปิดดำเนินการได้เต็มที่รายได้หายไป 50% แต่ก็ยังไม่ได้ขาดทุนนะ
ยังไม่ขาดทุน
เออ ยังไม่ได้ขาดทุนแต่จำเป็นก็เลยของงดจ่ายโบนัสเพราะรายได้หายไปครึ่งหนึ่ง
ปีหน้าเผลอๆปีหน้าก็หนัก
เขามีแผนจะลงทุนเขาจำเป็นต้องเก็บเงินเอาไว้กันในการลงทุนเพราะว่าทอทเขามีแผนลงทุนขยายสนามบินที่โน่นที่นี่ที่นั่น
ปีหน้าก็หนักปีหน้าก็หนัก เอ๊ะปีนี้กำไรยังมีเหลือเหรอ
เขาบอกว่ายังมีกำไรนะไม่ได้ว่าขาดทุนนะแต่ว่ารายได้กำไร
แต่ ว่าต่ำเตี้ยเรี่ยดิน
หายไปใช่ 50%อ่ะ
แล้วมันจะไปกระทบกับแผนการลงทุนในปีหน้า
นั่นแหละก็เลยไม่จ่ายโบนัสเอาเงินโบนัสไว้ลงทุนค่ะอืม
โอ้โห <laughs> สงสัยดิ้นกันพลาดเลย
เพราะว่าเขาประเมินว่าปี 64 เนี่ยสภาวะการเงินของทท.จะค่อนข้างตึงตัว
โอ้ใช่ใช่ใช่ผมได้ข่าวอย่างนี้นะผม
เขาจะค่อนข้างตึงตัวเพราะฉะนั้นถ้ามาจ่ายโบนัสเนี่ยโอ้โหรับรองยิ่งกว่าตึงอีกค่ะจะแบบฉุดอะไรไปด้วยนะคะถ้าเกิดจ่ายกันไป
คือได้ข่าวว่าปีหน้าน่าจะเป็นไตรมาสที่หนึ่งเข้าใจว่า
ค่ะ
มีข่าวว่าไตรมาสที่หนึ่งก็คือต้นปีหน้า ใหญ่ระดับ AOT ทท
ค่ะ
ก็มีวันนี้เช่นกันคือวันที่ททจะต้องกู้เงินก้อนโต ไว้เสริมสภาพคล่อง
ใช่แล้ว
ไว้เสริมสภาพคล่องเพราะปีหน้า ธุรกิจท่องเที่ยวก็ยังไม่ฟื้นธุรกิจการบินก็ยัง
65โน่นแน่ที่เขาประเมิน
ไม่ฟื้นเขาพูดกันว่าธุรกิจการบินลูกค้าของททเนี่ยถ้าจะฟื้นอย่างเร็วสุด 2565 ดังนั้นพอถึง ปีหน้าเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องทั้งในเรื่องของการหมุนเวียนในงานประจำวันแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนด้วยดังนั้นจะเริ่มต้องกู้เงินก้อนโตๆเป็นครั้งแรกกระมัง
นั่นแหละรอดูเพราะเขามีแผนเรื่องของการเตรียมที่จะมีการเปิดอาคารเทียบเครื่องบินรองรังที่1ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันมีการลงทุน มันมีแผนลงทุนเขาวางกันไว้แล้ว
นะ เอา